จบบริเวณนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำอืม บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้าช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้อะ มันโผล่มาเองอะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งไปทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี เหี้ย ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลดูก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าวว้าว กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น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  เลยดูให้เห็นดู
พี่อย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู มันคือ มันคือมีอะไรวะบอล ฮ่า มันคือมีอะไร โอ้โหเฮียไง
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแบงกูจะช็อกเดี๋ยวก่อนนะ หนูหนูดูที่เป็นแบบเมื่อกี้ป่ะตอนนี้ไลฟ์สดยัง มายังมายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคมาละ มามาพี่พี่เพื่อนไม่ไม่เปิด teaser นะพี่นะขอโทษนะพี่นะ เมื่อกี้กดผิดเด้อ หรือเปล่าวะ กดผิดเหรอวะ กูรีบจนขนาดกูกดผิดเลยวะเอออ่ะ เข้ามาแล้วนะพี่นะนะครับนะฮะตอนนี้รับชมอยู่หกสิบสี่ท่านนะครับอยู่ในหยุมหัวนะพี่นะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ในหยุมหัวนะครับนะฮะอยู่ในโรงพยาบาลร้างชื่อดังนะพี่นะนะครับนะฮะประวัติก็เยอะแยะมากมายนะพี่นะแล้วก็มาพิสูจน์สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นกันนะพี่นะกราบขอบพระคุณ สี่หมื่นเก้าพัน ท่านนะพี่นะใครไม่ได้กดถูกใจกดติดตามกันไว้ฝากกดติดตามนะครับหนึ่งร้อยท่านนะพี่นะครบห้าหมื่นแล้วพี่นะเลื่อนลงมานะพี่นะ เลื่อนลงมาตอนนี้ไลฟ์สดอยู่คนดูหนึ่งร้อยสิบห้าท่านขอใจด้วยการกดถูกใจแบบนี้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับพี่นะ เออไม่ของกูมันไม่ขึ้นนะคนกดถูกใจเท่าไหร่ อืม
ขึ้นครับป้า
นะกดถูกใจขึ้นป่ะอ๋อขึ้นละขึ้นละขึ้นห้าสิบเอ็ดละ คอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ขึ้น
คอมเมนต์สามสิบสาม
คอมเมนต์สามสิบสามพี่คอมเมนต์คำว่าตามต่อโอเคหรืออะไรกันแล้วพี่นะหรือว่าเหม็นทะลุจออะไรก็ว่าไปนะพี่นะนะ ไอ้เหี้ย
ป้าอยากได้อีกใช่ไหม
มาถึงมาถึงมึงตดออกเลยอะนะฮะ อ่าผู้ควบคุมลบความคิดเห็นออกแล้ว นั่นแสดงว่าต้องมีใครมาเกลียนอะไรอีกแน่เลยอ่ะช่างมันเถอะนะฮะอ่ะกดแชร์แบบนี้พี่นะใครยังไม่ได้แชร์พี่นะกดแชร์แบบนี้นะครับนะฮะเป็นรูปโลกสาธารณะครับพิมพ์ง่ายๆใช้คำว่ามามาเออ อ่ะแค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะพี่นะแค่นี้ก็ถือเป็นการสนับสนุนรายการนะพี่นะอ่ะใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละแชร์ต้องแชร์นะพี่นะคุณสุรพิษแชร์แล้วนะครับคุณประกัดปากัด แชร์แล้วคุณสปุรอกาซอแชร์แล้วคุณบุญลือแชร์แล้วนะพี่นะ นะครับนะฮะคุณจรัน โอเคครับป้าบีครับขอบคุณคุณจรันนะพี่นะขอสักแชร์สองแชร์กันนะพี่นะ พี่จิติพงศ์ต่อนะครับนะคุณรักแท้แชร์แล้วมาต่อคุณสุนันทาตามต่อค่ะนะครับพี่สุนันทาถ้าถ้าแชร์ไม่ได้พี่พิมพ์ว่าตามต่อสักสิบคอมเมนต์เลยนะพี่นะคุณวาสนาตามต่อตาปาบีครับผมนะฮะวาสนาวัดก็เข้าเหล้าก็กินนะพี่นะไพ่ก็เล่นนะพี่นะมามาครับครับทุกคนมาต่อกันเลยคุณมานะชัยแชร์แล้วนะพี่นะคุณเต้คุงแชร์แล้วนะครับนะฮะคุณอุษาต่อต่อพิมพ์พิมพ์ต่อมาสักสิบคอมเมนต์เลยนะพี่นะนะคุณณัฐวุฒิแชร์แล้วคุณเอื้อมดาวแชร์แล้วนะครับนะรักแท้รักจริงแชร์แล้วนภัสแชร์แล้วคุณเพนแชร์แล้วพี่ฟ้าใสมาแล้วนะพี่นะพี่นักนักพักนภักแชร์แล้วนะครับคุณมานะชัยแชร์แล้วนะครับคุณดอนยุทธยาห้าแชร์ครับนะฮะตดเหม็นทะลุจอ <laughs> พี่เอื้อมบอกพี่เอื้อม
ใคร
พี่เอื้อมพี่เอื้อม
ใคร ใครทำไมพี่ยอมพี่ยอมพิมพ์มาอย่างนี้ครับ
นะฮะเคลียร์พี่เอื้อมได้เคลียร์เคลียร์ เน็ตก็จ่ายแล้วนะฮะ unlimited นะพี่นะ โอ้ยกูตายตายตายสองวันติดเลยเนี่ย สองวันติดที่ สองวันติด หรือเขาไม่อยากให้เราถ่าย
เขาต้องการอะไรเนี่ย
มันต้องการอะไร แล้วมันแรงมาก พี่ เหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่าง ความรู้สึก จริง สามแชน
ป๊าเมื่อกี้มันค้างนะ
หน้าจอป้าเหมือนเหมือนจะค้างนิดนึง แต่ความรู้แต่จริงๆป้าเหมือนไม่ค้างนะเว้ย จริงๆ เน็ตสะดุดนานจังเลยพี่หมวย ตอนนี้โอเคไหมพี่เนี่ยเนี่ยผมถึงถามพี่ๆเพื่อนๆก่อนไงครับว่ามันโอเค คือผมไม่สามารถเอาเครื่องนี้มาไลฟ์ได้ มันหมดจริงๆอะพี่พี่ดูดิ เนี่ย เนี่ยผมเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่ ผมไม่ได้โกหกอะ คือแบตผมมันไม่รอดจริงๆพี่ ผมอยากไลฟ์ให้พี่ดู แต่แบตผมมันต้อง ไม่รอดแล้วผมต้องเอาอันนี้จ่ายตังค์นะพี่อะนะ ไม่รอดจริงอะห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พยายามนะพี่นะ คือเอางี้ เออหนูพิมพ์หนูพิมพ์เบอร์นี่ให้ป้าหน่อยดิ พิมพ์เบอร์ทูไอ้วันทูคอให้ป้าหน่อยดิ อันเนี้ยอันเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนหมุดเป็นวันทูคอให้หน่อย หนูหนูเปลี่ยนหมุดเป็นวันทูคอให้หน่อย หมดหมดไอ้เหี้ยแบตเน็ตเน็ตกูไม่ได้เลยแล้วก่อน แล้ววันทูคอก็เดี๋ยวจะไม่พรุ่งนี้ไง มันจะเราต้องพรุ่งนี้ด้วยไง อืม หนูวันทูคอให้หน่อย พิมพ์เบอร์นี่หน่อย
อะไรป๊าไม่ได้ยิน
พิมพ์เบอร์วันทูคอให้หน่อย เปลี่ยนเป็นสนับสนุนวันทูคอแล้วกัน มันมันมันเน็ตไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเพิ่งเกิด แล้วไปโล จะเป็นโลโลป่าหรือโลอะไรเนี่ยแม่งต้องใช้วันทูคอเดียวเลย อันนี้แม่งไม่ได้อะ จุดนี้สัญญาณอ่อนป้าขยับลองลองขยับก่อนดิแป๊บนึง พี่จรัสบอกให้ลองขยับ เราเราลองขยับก่อนแป๊บนึง ขอลองขยับก่อน ขอลองขยับก่อน ดูดูสัญญาณแถวนี้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูสัญญาณแถวเนี่ยไอ้แถวไอ้หมงเนี่ยอ่ะ เอออ่ะลองดูอันเนี้ย เจอลองแถวไอ้หมง น่าจะได้ สัญญาณลองดูสัญญาณดิ เบอร์ ศูนย์ว่า เจิมช่วยกูจำหน่อยดิ สองสี่หกสองห้าหกสามศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
อืมแป๊บนะ สนับสนุนวันทุกคอแล้วกันสนับสนุน สนับสนุนเน็ต ศูนย์แปดสอง
แปดสอง
สองสี่หกสองห้าหกสาม สองสี่หกสองห้าหกสาม เออ โอเค หนูหนูปักหมุดอันนี้แทนแล้วกัน อย่างน้อยเขาจะไอ้นี่เผื่อสนับสนุนวันทุกคอมา อืม มา พี่พี่เพื่อนๆชัดเจนนะครับนะเน็ตผมก็ ห้าจี นะพี่นะ พี่เอ้ยผมเนี่ย พี่ดูดิ ห้าจี ห้า อืมจะพูดยังไงวะ จริง ก็อธิบายแบบเนี้ย ห้าจี แล้วพี่คิดดูเน็ตมันค้างอ่ะ เออ อินเทอร์เน็ตมันค้างอ่ะ ของของทรูนะพี่นะ พี่กิ๊กกิ๊กนะครับ พี่บอยเชียงรายค้างครับค้างครับ ดีขึ้นไหมพี่ ตอนนี้ผมออกมาดูสัญญาณเกือบจะถึงถนนแล้วพี่เนี่ย เนี่ยผมจะเกือบออกมาถึงจะถนนแล้วพี่ นะสัญญาณโอเคไหมพี่ ค้างอีกแล้วครับไอ้เหี้ย หรือเขาไม่อยากให้เราถ่ายวะ มันมีสองแบบไว้เจอ คือมันด้วยเรื่องดวงจิตดวงวิญญาณกูเฮ้ย อุ้ยเจอตดอีกแล้วอืม แล้วกลิ่นอืมเจอ ไอ้เหี้ยมึงมึงสามรอบแล้วนะเนี่ย กูบอกแล้วอย่าแดกนมอย่าแดกนม
ป้าป้า
อืม
กิ้งกิ้งกลับกลับ
เจอ มึงจะบอกมันกิ้งกับ
เฮ้ยเฮ้ย
กับเจอ วิ่งเจอวิ่งไปดู เดี๋ยว มันกลับมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันกลับมาไอ้เหี้ยค้างเลยกูเอาภาพค้างค้างหมดเลยกูมันกิ้งกลับมาแล้วมันไปกลับไปกลับมา เอาไอ้เหี้ยค้างอืม
ป้าป้า ไม่เข้าลอง
ช็อกดิสัตว์ ช็อกดิ ช็อกดิ เดี๋ยวนะพี่นะ เจอมึงได้ยินเสียงป่ะ โอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยเสียงพี่ครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วขอใจคนละแชร์ต้องแชร์นะพี่นะใครแชร์ได้แชร์นะพี่นะแชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรเด้อเออ
น้อย
เออเอาเอาเอาที่พี่สะดวกแล้วกันเวลาผมเหลือเนี่ย
น้อย
น้อยหนึ่ง เอาเอาเท่าที่ได้ถ้าได้นะพี่นะใครสนับสนุนรายการได้ก็สนับสนุนนะพี่นะใครสนับสนุนเน็ตผมได้ก็สนับสนุนแล้วกันนะพี่ที่เอาปักหมุดแล้วกันนะพี่นะก็พยายามแล้วอะ ไม่รู้ เสียงมันขาดอากาศ เฮ้ยเชี่ยเน็ตไม่ได้จริงนะเจอหน้ามันค้างอ่ะ เดี๋ยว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  หน้ามันค้าง หน้ามันค้างเลยแป๊บนึง แป๊บนึงเชี่ยแต่เน็ตกูแม่งเต็มเลยนะเว้ยฟูเลย กูเช็คแล้วด้วยจริง
เป็นที่ไอ้นี่หรือเปล่า
คือบางครั้งอ่ะ มันไม่ก็ไม่น่าจะสัญญาณอัดคือตรงโรงพยาบาลนี้มันมีสัญญาณแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกูหนที่แล้วมาหลอกแต่หนที่แล้วกูเดินคนเดียวไม่เป็นอ่ะ แล้ววันเนี้ยคือเหมือนเราแผ่บุญอ่ะมันเหมือนเราถึงปุ๊บเราเหมือนเขารู้ว่าเราตั้งจิตตั้งใจเหมือนเราเอาบุญมา เจอ
เฮ้ย
เสียงนี้แหละที่กูได้ยินตอนแรกที่มึงบอกว่าเป็นเสียงขยับ
มันต้องการอะไรจากเราเนี่ย
อ่ะ พี่เอ้ย พี่เอ้ย เดินออกมานี่กลัวนะเว้ยพี่อย่างน้อยมีแสงไฟก็ จริง มันยังเหมือนมีแสงไฟเห็นมีแสงลงแสงรถอะแต่แบบพี่ก็ดูเอาดิ ไอ้เชี่ยภาพมันไม่ได้จริงอะ จริงทุกคนพิมพ์มาค้างค้างมาเยอะมากเลยอะจริงภาพแม่งไม่ได้อะ พี่ภาพไม่ได้ใครสนับใครสามารถสนับสนุนที่เราปักหมุดได้สนับสนุนให้หน่อยแล้วกันนะเน็ตนะฮะอย่างน้อยถ้าวันนี้ค้างก็ไม่รู้ทำยังไงละแต่พรุ่งนี้จะได้ไม่ค้างไงเออ ก็ไม่รู้ทำไงพี่แต่พรุ่งนี้จะได้ไม่ค้างนะพี่นะอ่ะใครอยากสนับสนุนใครอยากดูรายการใครชอบดูก็ฝากกดสนับสนุนแล้วกันไปเจอเดินไปเถอะ มันมันไม่มีเวลาลูกเราต้องเอา เหลืออีกสิบเจ็ดนาทีเราต้องเอาเจออืม สาธุ กูตังกูซื้อโทรศัพท์หมดแล้วนี่ไง หลายหมื่นซื้อเกือบสามหมื่นอ่ะเออเดินไป สาธุเจอเตะมันไปไกลเลยไปเอ้ยเชี่ยมันกระดึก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  กระดึกกระดึกกระดึกอืม อย่า ลงลิฟต์ เมื่อกี้ มึง ค้างตลอดมันไม่สามารถ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้เลยอ่ะอืม มันค้างตลอดจริงเนี่ยเนี่ยมึงดูดิ
มันกระตุก
เนี่ยมึงดูดิ โทรศัพท์ไม่ได้เป็น
โอ้มันขยับนิดเดียวไปเลย
ไปเลย แอดมินมันขยับนิดเดียวภาพมันไปเลยใช่ไหม เป้เป้ขยับภาพนิดเดียวมันไปเลยใช่ไหม
มันไปหมดเลยตอนเนี้ยไปเลย
อืมเจอเว้ย โลนี้แม่งมันว่ะ
เหลือ
แต่
ถอย
แต่แล้ววันหลังวันหลังค่อยมา ขอไปทางซ้ายหน่อยได้ไหม ซ้ายที่ทางทะลุได้อะ มันทะลุไม่ได้ดิ ลองเดินดูก่อน เจอ มันไม่จบกับเรา มันไม่จบอืม มีบางคนค้างคนไม่ค้าง อืม นั่งกดอย่างเดียวครับตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบหกท่าน เฮ้ยมันเดินไม่ได้นะเธอมัน ไม่ได้ ได้เหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ป้าแหวะ
ใครแหวะ แต่เสียงมันมา ไม่รู้แล้วภาพแม่ง ภาพแม่ง เดินไปดิ ภาพแม่งค้าง ภาพมันค้างเลยไอ้เหี้ยมันมัน ภาพคือแม่งค้างเลยอะ แล้วมันเสียงแวะเสียงแวะแวะ เสียงแวะ เสียงอะไร อย่าบอกว่าเป็น อยากจะกลับบ้านใจจะขาด อืม อะไรวะ วันอะไรวะ ตอนนี้วันหนึ่ง ฉันเด็กบอกหนูเอง อะไรวะ ไม่อ่ะไม่เข้าใจเดินไปดิ กูขอเดินตรงนี้สักหน่อยกูไม่เคยไม่เคยมาถึงบริเวณนี้เลย เป็นห้องเหมือนโล่งๆเจออะไรเดินตัดหน้ามึง เออมันมีเสียงข้างหน้ามึงตึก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  ไม่รู้เหมือนกัน เดินเอาให้สุดเลย อย่างน้อยให้รู้สึกว่าเหมือนเรามาสุด อืม เฮ้ย ไอ้เคี้ยแล้วแม่งเขียนว่าบี เมื่อไอ้เคี้ยแม่งเขียนว่าบี เฮ้ยหรือมันรอกู
ไม่รู้
มันรอกูหรือเปล่า ข้างหลังมึง สุดไหมเนี่ยอันนี้สุดเลยใช่ไหม อ่ะถือว่าเราเดินสุดแต่ยังเดินขึ้นขึ้นไม่สุด ไม่เป็นไร location นี้ถือว่าเราเดินสุด
ปาก
สุดมาตรงนี้ก่อน ฝากไว้ก่อนมึงกูบอกเลยสัตว์หลอนจัดเฮ้ย มีเงา มีมีร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนเสียงวิ่ง มันเหมือนวิ่งแข่งตดอีก เจอ ไอ้เหี้ยมึงสี่รอบแล้วเนี่ยตดเนี่ยมึงอือกู บิง บิงทีหลังมึงบ่อยเจอห้ามกินนมเลยอืมเดินไป เจอเสียงใคร
สั่งห้ามมินิมาร์ททุกแห่งได้ไหม
น่าจะสั่งต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าสั่งเซเว่นหน้าบ้านเราพอไอสัตว์แดกนมทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีไป ไป ไม่ได้ละหนูหนูไม่ได้ว่ะต้องต้องออกดีกว่าเพราะว่ามันกระตุกแล้วมันเก็บภาพไม่ได้ เก็บภาพไม่ได้เลย
น่าน่าจะต้องออกแล้วแหละ
เอาตรงนี้เลย
ออกนี่ก็ได้ปะ ออกนี่เลย ไม่เคยแต่คุณไม่เคยเดินนะตรงเนี้ย ได้ไหมได้ใช่ไหม เฮ้ย
ป๋า
เสียงใคร เสียงใคร ไม่เอาระวังระวังระวัง
ชั้นนี้มันเป็นนี่
เอ้ยนี่ตรงนี้อันตราย ตรงนี้อันตรายระวัง ระวังนะเว้ย
ยินดีต้อนรับ
อย่าสู่ อาร์ โอ วี ไม่ได้ เจออะไรที่จะ เฮ้ย กูว่ากิลเดอร์ออกลุก ไอ้เหี้ยไปเดินลงไป เดินลงไปอย่าระวังระวังหล่นระวังหล่นเจ้า ระวังหล่น มันไม่มีไอ้นี่ด้วยมึงระวังมันมีลงได้หรือเปล่า ชัวร์นะมึงนะมันไม่มีทางไปอีเจ้อ
มีอ่ะ
ไม่มี
มีอะไรอยู่
กระไดกระได
มีกระได
กระไดกระไดไม่ใช่กระไร
มีป้า
ฮะ อืม ใครสนับสนุนเน็ตได้สนับสนุนนะพี่นะไม่ไหวแล้วพี่เน็ตผมนะฮะ ไม่ไหวแล้วกูเน็ตกู อ้าวโอ้ยเออกูบอกเลยอืม สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ นะครับที่ เฮ้ย เจ้า เสียง โอ้ยเชี่ยวมันปิดข้างนอกก็ได้ปะ